บทสาธยายเรื่อง บทสรุปแห่งขันธสังยุต มัชฌิมปัณณาสก์ อุปายวรรค การทำลายที่ตั้งแห่งวิญญาณ หนทางสู่ความไม่เวียนวน ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย ขันธวารวรรค ขันธสังยุต มัชฌิมปัณณาสก์ อุปายวรรค เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ผู้มีความเลื่อมใสในพระสัทธรรมแห่งองค์พระศาสดา ในวาระนี้ ซึ่งเป็นวาระสุดท้ายแห่งการสาธยายธรรมในอุปายวรรค อาตมาภาพจะขอประมวลรวบยอดเนื้อหาและหลักธรรมสำคัญ จากพระสูตรทั้งสิบสูตรที่ผ่านมา เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นถึงภาพรวมของหมวดธรรม อันเป็นดั่งกุญแจไขความลับแห่งการเกิดและการดับของภพชาติ บัดนี้เรามาทำความเข้าใจในความหมายแห่งชื่อวรรคนี้กันก่อน ชื่อ อุปายวรรค มาจากคำว่า อุปายะ ซึ่งหมายถึงการเข้าไปยึดถือ การเข้าไปเกาะเกี่ยว วรรคนี้จึงเป็นหมวดธรรมที่มุ่งเน้นไปที่การเปิดโปงกลไก ที่ทำให้จิตเข้าไปยึดถือขันธ์ห้า ซึ่งเป็นบ่อเกิดแห่งการเวียนว่ายตายเกิด และในขณะเดียวกัน ก็ได้ทรงชี้ทางแห่งการรื้อถอนซึ่งความยึดถือนั้นโดยสิ้นเชิง การเดินทางทางปัญญาในวรรคนี้มีความต่อเนื่องและลึกซึ้งอย่างยิ่ง สามารถแบ่งออกเป็นกลุ่มใหญ่ๆได้สี่กลุ่ม ดังนี้ กลุ่มที่หนึ่ง เปิดโปงกลไกแห่งการเกิดของภพชาติ อุปายสูตร และพีชสูตร คือพระสูตรคู่แฝดที่ใช้อุปมาอันแยบคายที่สุด เพื่อแสดงกลไกแห่งการเกิด ทรงเปรียบขันธ์ทั้งสี่ซึ่งได้แก่ รูป เวทนา สัญญา สังขาร เป็นดั่งผืนดิน เปรียบนันทิราคะหรือตัณหาเป็นดั่งน้ำ และเปรียบกรรมวิญญาณเป็นดั่งเมล็ดพืช ทรงชี้ให้เห็นว่า วิญญาณ ไม่สามารถดำรงอยู่ได้โดยลำพัง ต้องอาศัยผืนดินคือขันธ์สี่ และน้ำคือตัณหา จึงจะเจริญงอกงามเป็นภพชาติใหม่ได้ กลุ่มที่สอง ไขปริศนาสู่การหลุดพ้นในระดับต่างๆ อุทานสูตร คือพระสูตรที่แสดงถึงปริศนาธรรมชั้นสูง เพื่อการปล่อยวางตัวตน ทรงแสดงว่าการน้อมใจพิจารณาถึงความไม่มีแห่งตัวตน สามารถนำไปสู่การตัดสังโยชน์เบื้องต่ำห้า บรรลุความเป็นพระอนาคามีได้ และทรงแสดงต่อไปอีกว่า การจะสิ้นซึ่งอาสวะทั้งปวง ต้องอาศัยปัญญา ที่ไม่สะดุ้งหวาดหวั่นในความว่างเปล่า และทำลายที่ตั้งแห่งวิญญาณโดยสิ้นเชิง กลุ่มที่สาม รวบยอดความรู้สู่ความเป็นอุดมบุรุษ ปริวัตสูตร และสตัตถฐานสูตร คือพระสูตรที่เป็นดั่งหลักสูตรขั้นสูงสุด ของพระพุทธศาสนา ทรงแสดงว่าการตรัสรู้ของพระพุทธองค์ เกิดจากการรู้แจ้งอริยสัจสี่ในขันธ์ห้า อย่างมีปริวัติสามอาการสิบสอง และทรงนิยามพระอรหันต์ผู้เป็นอุดมบุรุษว่า ต้องเป็นผู้ฉลาดในฐานะเจ็ด คือรู้อริยสัจสี่และคุณ โทษ ทางออก และเป็นผู้พินิจโดยวิธีสาม คือพิจารณาโดยความเป็นธาตุอายตนะ และปฏิจจสมุปบาท กลุ่มที่สี่ เปรียบเทียบ และจำแนกสถานะ สัมมาสัมพุทธสูตร คือพระสูตรที่ชี้ให้เห็นถึงความเหมือนและความต่างระหว่างพระพุทธเจ้ากับพระอรหันต์ เหมือนกันในแง่ของวิมุตติหรือความหลุดพ้นที่บรรลุถึง แตกต่างกันในแง่ของบทบาทและหน้าที่ คือพระพุทธองค์ทรงเป็นผู้บุกเบิกและสร้างทาง ส่วนพระสาวกเป็นผู้เดินตามทาง มหาลิสูตร อาทิตตสูตร และนิรุตตปทสูตร คือกลุ่มพระสูตรที่แสดงธรรมเพื่อหักล้างมิจฉาทิฏฐิ และสถาปนาสัมมาทิฏฐิ ทรงแสดงว่า ความเศร้าหมองและความบริสุทธิ์ ล้วนเกิดจากเหตุปัจจัย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทรงแสดงว่าขันธ์ห้าคือของร้อนที่ถูกเผาลนด้วยไฟแห่งกิเลสและความทุกข์ และทรงแสดงว่า แม้แต่ความสมมติบัญญัติเรื่องกาลเวลา ก็เป็นความจริงในระดับโลก ที่แม้แต่มิจฉาทิฏฐิก็ไม่อาจปฏิเสธได้ หลักธรรมสำคัญที่เราควรจารึกไว้ในใจจากอุปายวรรคนี้คือ หนึ่ง การเกิดใหม่ คือกระบวนการทางธรรมชาติที่ป้องกันได้ วรรคนี้ได้ทำลายความเชื่อเรื่องดวงวิญญาณที่ล่องลอยไปเกิด แต่ได้แสดงให้เห็นอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ว่า การเกิดคือกระบวนการเพาะปลูก ซึ่งต้องอาศัยเมล็ดพืช ดิน และน้ำ หัวใจของการปฏิบัติเพื่อหยุดการเกิด จึงอยู่ที่การตัดท่อนน้ำแห่งตัณหา ไม่ให้ไปหล่อเลี้ยงเมล็ดพันธุ์แห่งกรรมนั่นเอง สอง การเป็นอริยบุคคล คือการจบหลักสูตรทางปัญญา การเป็นพระโสดาบัน พระอนาคามี หรือพระอรหันต์ ไม่ใช่ตำแหน่งที่ได้มาจากการอ้อนวอน แต่เป็นผลลัพธ์ของการศึกษาและปฏิบัติ จนรู้แจ้งในธรรมะตามลำดับขั้น คือรู้แจ้งในไตรลักษณ์ อริยสัจ และสามารถรื้อถอนความเห็นผิดและกิเลสได้อย่างเด็ดขาด สาม ความหลุดพ้นคือสภาวะที่ไร้การติดเกาะ นี่คือบทสรุปที่พลังที่สุดของวรรคนี้ จิตของปุถุชน คือจิตที่ต้องวิ่งหาที่เกาะที่ตั้งอยู่ตลอดเวลา คือการเกาะในรูป ในเวทนา ในสัญญา ในสังขาร ส่วนจิตของพระอรหันต์คือจิตที่ปราศจากความกำหนัด จึงกลายเป็นจิตที่ไม่มีที่ตั้ง เมื่อจิตไม่มีที่ตั้ง มันจึงไม่งอกงาม ไม่สร้างภพใหม่ และเป็นอิสระจากความเวียนวนเพื่อปรากฏโดยสิ้นเชิง นี่คืออิสรภาพอันสูงสุดที่เรียกว่า พระนิพพาน บัดนี้ การเดินทางในอุปายวรรคก็ได้จบลงอย่างสมบูรณ์แล้ว ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร